จับน้ำด้วยนะครับ
เอาผ้าออกเลยครับผ้าครับ ผ้าออกเลยครับ ผ้าไว้ข้างหลังเลยครับผ้าไว้ข้างหลังเลย
มาคนไหนถ่ายรูปนะครับมาถ่ายได้เลยนะครับพี่ มา
นั่ง นั่งนั่งเหมือนเดิม เสร็จย่างเสร็จแล้วออกเลยออกเสร็จแล้วออกเลยถ่ายเสร็จแล้วออกเลย
โถ่เอ้ยลืมเอาแมสมา
อ่าอ๋อหลวงปู่จะไปอยู่โน้นอ่ะผู้หญิงออกผู้หญิงออกผู้หญิงเสื้อชมพู
ให้เจ้าของบ้านก่อนนะพี่น้องครับผม
เออ
ศูนย์สองศูนย์สองส่งแมสหน่อย
ตรงไหนเจ้าของบ้านยืนเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยเจ้าของบ้าน
นั่งหน้าเลยนั่งข้างหน้าเลย
มามามา มาผู้หญิงไม่อยู่หน้านี่ มาอยู่หน้านะเออ
ผู้หญิงอยู่ข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลังเนาะ
เออโอเคอ่ะ โอ้นี่ท่านเมตตามากเลยเนาะ
เจ้าของบ้านนะครับที่ท่าน ท่านมา
อ้าว อ้าวดูกล้องนะครับ เอานั่งพนมมือครับไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบอย่าไปจับท่านมามองกล้องก่อนมองกล้องอย่าไปจับท่านอย่าไปจับท่าน ดูกล้องนะครับ อ่ามีกล้องไหนอีกไหม โอเคครับ
เสร็จแล้วครับ
แหวกทางอ้าวแม่หลบก่อนแม่หลบเลย
ลบหน่อยครับ
ว่า
ก้มมาแม่ก้มมา เข้ามาใกล้ๆท่านเนี่ยท่านไม่ถึงเออ
ยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกน้ำรอเลยนะฮะ ยกรอเลยครับยกรอเลยยกรอเลยครับหลวงตาเดินเร็วนะครับยกรอเลยนะครับ หมวกถอดด้วยนะครับหมวก ถอดหมวกด้วยนะครับร่มออกด้วยนะฮะร่มนะครับ อ้าวไม่ตัดหน้าสิครับ
แชร์นะครับด้วยนะครับ
รถไม่เคาะนะครับรถไม่เคาะนะฮะ หมวกออกครับนะครับหมวกออกนะครับ
โอเคครับ อ่าแค่นี้ครับ น้ำนี้เป็นสิริมงคลได้นะครับ
ยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกน้ำรอเลยนะฮะยกน้ำยกของรอเลยนะครับ ยกครับยกนะครับยกครับยายยกครับยกของรอนะฮะ ยกครับยก
จับน้ำประเคนเลย
นี่ซ้อนบนเลยครับซ้อนบนเลยครับ
ซ้อนเลยครับ
ซ้อนเลยจับครับ
ซ้อนบนเลยแล้วให้หลวงตาท่านเนาะ ยิ่งยงการยางแล้วพี่ ฮะ ออกแล้วครับออกแล้วยิ่งยงการยางแล้ว วางเลยน้ำข้อเสร็จวางไว้เลย
ยกครับยกรอถวายนะฮะยกนะครับยกเลย
ยกไปเลยครับยกน้ำรอ
ดอกไม้จะถวายยกใส่มือเลยนะครับจับไว้นะครับดอกไม้พวงมาลัยนะฮะใส่มือไว้เลยหมวกไม่เหยียบนะครับหมวกไม่เหยียบ ยกไม่ไหวจับไว้ครับขวดนั้นยกด้วยนะครับขวดนั้นถวายไหมครับ
เดินเดินตามเดินประกบหลวงปู่อยู่
ยกน้ำรอไว้เลยครับยกน้ำรอไว้เลย
ยกรอเลยครับยกรอนะฮะ
ยกรอไว้เลย
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
ยาวิสถานต่างๆนะครับ ให้ท่านนำใส่ รถตู้เลยนะครับ
ยกครับยกรอถวายเลยครับแพ็คเดียวยกรอถวายเลยครับ ยกเลยครับยกรอเลยนะฮะ
ยกเลยครับยกเลย
ยกน้ำรอถวายเลยครับ สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับจับน้ำนะครับ
น้ำด้วย บ้านตะกล้องนะครับพี่น้องบ้านตะกล้อง ช่วงบ้านตะกล้องครับ
ยกครับยกไม่ไหวจับไว้นะฮะจับไว้ยังไม่จับแบบไม่ต้องยกนะฮะเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับจับสองมือจับครับจับไว้สองมือก่อนนะครับ
ไว้ก่อนจับไว้ก่อนแล้วก็สาธุสาธุ
จับน้ำด้วยนะครับ
เอาผ้าออกได้ครับผ้าครับผ้าออกเลยครับ ผ้าไว้ข้างหลังเลยครับผ้าไว้ข้างหลังเลย
จับน้ำไหมครับจับน้ำ
ยกครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาแพ็คเดียวยกเลยยกน้ำนั่งตัวตรงๆยกน้ำครับ ยกไหวไหมครับยกไหวยกเลยครับยกไหวยกเลยนะฮะ
ถ้ายกไม่ไหวก็จับได้ครับจับน้ำไว้
จับไว้ครับจับสองมือนะครับจับสองมือ
จับไว้เลยจับไว้เลย
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ บรรยากาศ เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดๆนะครับไลฟ์สดๆบนถนน
ยกไว้ยกไว้
มุ่งหน้าสู่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ยกน้ำไว้เลยครับ
วางไว้เลยวางไว้เลย
ยกไว้เลยตัวนี้ยกไว้ ฮะ
วางเลย
ฮะ ไป
ยกครับยกรอเลยครับยกรอเลย
วางไว้เลยวางไว้เลยเดี๋ยวมีรถมาติดนะครับ เสร็จแล้ววางไว้เลย
เอาไว้แป๊บเดียวยกขึ้นครับยกยกขึ้นจับไว้ก่อน บอกไว้บอกไว้
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยเสถียรนะฮะช่วงนี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยเสถียร จับครับจับรวบไว้จับจับครับจับสองมือครับสาธุครับจับแพ็คเดียวยกเลยแพ็คเดียวยกเลยยายายยกเลยครับยายยกเลยนะครับยกเลย
แพ็คเดียวยกน้ำขึ้นเลยครับ
อันนี้ซ้อนเลยครับซ้อนซ้อนยกน้ำไว้ครับ
ยกเลยนะครับ
จับจับได้ครับจับจับได้ครับ
จับครับจับน้ำไว้จับน้ำ
จับน้ำมาถวายครับ
แบ่งหรือจะยกจับน้ำแข็งก็แล้วแต่พิจารณาครับผม
ศูนย์สองทำน้ำแดงด้วยนะครับศูนย์สอง
ยกไว้ยกไว้
ยกครับยกเลยครับ ก้มมาหน่อยครับก้มมาหน่อย
เข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยกครับยายยกยกน้ำครับจับน้ำ
น้ำแพ็คเดียวยกได้เลยยกได้
สองขวดยกเลยครับแพ็คเดียวยกเลยครับยกเลยยกไหวไหมครับสองมือเลยครับยกสองมือสองถุงครับ
ยกเลยครับยกเลยน้ำยกเลยครับ
อีกแพ็คยกด้วยเลยครับ
ยกไว้ยกไว้ยกไว้
สองแพ็คจับไว้นะฮะเคาะเสร็จเราค่อยปล่อยนะครับเคาะเสร็จเราค่อยปล่อยนะครับ แพ็คเดียวยกเลยครับแพ็คสีส้มเลยครับแพ็คนี้ยกเลยครับแพ็คเขียวนี่ยกด้วยครับ ยกน้ำสองขวดขึ้นมาครับ เงาครับเงาปู่นะครับเว้นหน้าเว้นแล้วเปิดหน้าให้หน่อยครับ เงานะครับเปิดหน้าให้นิดนึงครับ
ยกน้ำไว้ ยกน้ำไว้ยกน้ำไว้
ยกน้ำครับยกน้ำ ไม่เข้าใกล้สิครับไม่เข้าใกล้สิครับไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้สิครับไปดักหน้ารองหน้าเลยครับ ยกครับยกยกเลยครับยกเลยครับ
นี่พี่สาวผมว่าหลวงปู่พ่อแรงๆเลย
ยกยกแพ็กน้ำเลยครับยกแพ็กน้ำครับ ยกครับยกรวมน้ำมาเลยฮะ
น้ำยกเลยครับน้ำยกเลย
สาธุครับสาธุ
สาธุยกน้ำเลย
ยกครับ
อันนั้นก็ไว้ก็ไว้
จับไว้ครับจับไว้
จับไว้จับไว้ ตอน
จับน้ำด้วยครับจับน้ำสองมือเลยครับจับสองมือเลยเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับ
วางไว้เลยนะครับน้ำวางไว้เลยเคาะเสร็จวางไว้เลยถวายเสร็จวางไว้เลย ยังมีรถมารับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุครับ